นะโมจบสามครั้งนะ ขอเชิญฟังกระแสวาท ขอประกาศอันเอิ้นนำ วิญญาณท่านผู้ตายนำ ลาว่าคุณแม่หอมจังอินนำ ลายามแม่ตายไปแล้วนะ ลายามแม่ตายไปแล้วนะ ได้ถืกไฟเผาอย่างโจดจริงนะ แม่หอมเอ้ย ต่อแต่นี้กะสิเหลือแต่ฝุ่นกระดูกเจ้า สิเหลือแต่รูปหนอภาพเจ้า ลาบ่ให้ลูกสาวเจ้า ลูกชายเจ้าเอาไว้ทางลำเลี้ยงดาบ แม่หอมเอ้ย บาดบ้านเพิ่นลำลงไปให้ลำกะยังมีเมื่อดอกกำมาบาดบ้านเพิ่นลำ ไปวัดไปวา กะยังมีมือเต้าบ้านดับ บ้านว่าดวงวิญญาณเจ้าดับ ไปใส่น้อบอกคงเต้า แม่หอมเอ้ย ไปบ่มาให้ข่าวชาวหมู่ญาติน้อพี่น้องนำ ได้ของถ้ากะบ่เห็นละเด้น้องดำ แม่หอมเอ้ย คิดเห็นดีข้าวก่อนกี่ลำ ตั้งแต่แม่บ่ทันตายเนาะแม่เนาะ เคยบายเพขึ้นมาพัก ดอกไหลมีดอกยุงกินดับ และในตอนนั้นลูกกินบ่เป็นแม่หอมก็ยังป้อนดับ ลาหลานนอนบ่หลับคุณยายนั่นหลับ คุณยานั่นละยังได้กล่อมดับ ละคนแม่หาคุณแม่หอมถนอมลูกน้อยดับ หลานน้อยจนใหญ่มา ดับลามาบัดนี้นะ ลามีแต่ไก่ไปนาดับ ลาคนแม่หอมจังอินไปบ่มี วันมา กะโงกงมาบ้านเก่า เอแม่เอ้ย เบิ่งเฮือนซานกะแป้นเป่าดำ ลาบ่คือคราวตั้งแต่กี้มีตนเจ้าได้อยู่นำดับ ลาคำแลงมาหลวงพ่อพระโคสุวรรณชัยกิจได้เห็นหน้าดับ ลาบัวเป็นลูกเป็นหลานกะเคยเว้ากะเคยจากับตนเจ้าทุกเช้าค่ำนะ ลามาบัดนี้แม่หอมบ่อยู่ น้ำคำแลงมาสิปากเว้าว่า คันกับเจ้าได้จังใดเนาะแม่น้องดาบ ในตอนนี้เจ้าได้ยกน้อย่างใหญ่ ดอกกายจากความเป็นคนสารวนไปเป็นผี ได้ห่างไกลดอกในบ้านลับ เป็นละวิญญาณได้ลอยล่องไปทางใดเอ่ยบ่ฮู้ข่าว ชาวหมู่ญาติน้อพี่น้องลับ สินำเอิ้นได้ต้าวมาดับ ขออัญเชิญดวงวิญญาณท่านที่จากท่านลำบากยากเย็นเป็นไฉน คนอยู่หลังยังเป็นห่วงและอาลัย ท่านจากไปใจหงุดหงิดคิดอาวรณ์ โอ้พ่อจ๋า โอ้แม่จ๋า แม่จากไกล อะไรแม่ ความรักแท้แม่มีให้ไม่เสื่อมสูญนะ แม่จากไปนะ ยายจากไป ย่าจากไปนะ ลูกหลานลานี้ไม่ลืมคุณนะ อย่าว่าวุ่นรักคุณแม่ ชั่วนิรันดร์ อนิจจาสังขารา คุณแม่หอมมาตายจาก เจ้ามาพรากจากไป จะไหนน้อ ปล่อยให้ลูกและหลานญาติพี่น้องได้เฝ้ารอ ได้แต่รอ แม่ไม่กลับ ยายไม่กลับ ย่าไม่กลับคืนมา เยือนเฮือนที่แม่ได้สร้างไว้นะ มาเป็นเป่า เอาเหลือแม่หอมเอ้ย แนมไปใสบ่เห็นเลย แม่เอ้ย มาตายแล้วนะ ลาไปไสนอวิญญาณแก้วนะ ให้ขึ้นมาหนอบ้านก่อนนะ ลาหมู่ลูกหลานเอิ้นเป็นเสียงวอนวอนนะ ให้เจ้าคืนสู่บ้านสถานเขาว่าถิ่นเดิมมาเด้นอนะ ในมื้อนี้อ้ายเจ้าน้องเจ้าลูกหลานเจ้า เพิ่นได้แต่งนะพาเวียนเทียน พระสงฆ์องค์นี้อุทิศทานไปนำเจ้านะ เอิ้นว่าแม่หอมจังอินว่า มาเด้อ มากินข้าว เอิ้นใส่กันแฮงๆ เด้อแม่ใหญ่ ว่ามาเด้อ มากินข้าว อันพาเวนลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งละมีตั้งแกงอ่อมต้มขนมส้มกูสู่แนวดำ ละทุกอย่างแล้วมีตั้งแต่ของเจ้ามักแม่หอมเอ๋ย มีทั้งผักทั้งผู้โคสู่แนวได้เตรียมไว้นะ และมีทั้งปัจจัยพร้อมเป็นบุญหนุนส่งนะ เจตนาจำนงอานิสงส์ส่วนนี้นะ ขอให้เจ้าผู้ที่ตายเด้อแม่เด้อ ดอก ตอนยังมีชีวิตนั้นลูกแทนคุณละไม่ถึงครึ่งดอก คิดถึงคุณละข้าวปลาและอาหาร ค่าน้ำนมบ่มเลี้ยงลูกมานาน สิ้นสังขารแล้วเนาะแม่ของเรา มารับเอากองบุญลูกทำให้ เอาไว้ใช้ไว้กินบนลาสวรรค์เนาะ ชาติหน้ามีขอเกิดร่วมชายคากันละ ขอเกิดเป็นลูกท่านนะทุกชาติเถิดนะ เสียงเอิ้นเอิ้นเอิ้นอยู่ในพาเขาว่ามาเด้อ มากินข้าว อันพาเวนลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งนะ ลามีตั้งแกงอ่อมต้มขนมส้มโกสู่แนวดอก มีทั้งสิ้นและเสื้อผ้า สาดเสื่อมันลาย สาธุเด้อ ขอให้กลายเป็นเหือหอ ให้ดวงเมือเมืองฟ้านะ มาเด้อ น้ำเสียงฆ้องนับ ศรัทธาโยมเพิ่นตีส่งนับ แม่หอมเอ้ย เสียงฆ้องดังมองงามองงาม ให้เจ้าคืนสู่บ้านสถานเข้าว่าถิ่นเดิมเด้อแม่เด้อ ดับมาฮอดแล้ว ให้เจ้านั่งลงกินละกินซะเด้อยังข้าว กินซะเด้อ ให้มันอิ่มนะ ละเชหมู่นั้นหมู่นี้ คันดีแล้วจั่งค่อยไป กินอิ่มแล้วจั่งค่อยต่าวลากลับ ให้ไปรอกันไปรับกันอยู่เมืองสวรรค์ฟ้านะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ บุญกุศลที่หลวงพ่อพระครูสุวรรณชัยเกียรติ พาหลานชาย พาณรงค์ศักดิ์ พร้อมลูกหลานญาติพี่น้องทำให้นำ เป็นปัจจัยเอ้ย ให้อยู่ทรงนำ คนแม่หอมจังอินเอ้ย ขึ้นลับสวรรค์ไปยงยอ ขึ้นสวรรค์ไปยงยอ อานิสงส์น้อส่วนนี้จงนำขึ้นนำสู่สวรรค์เด้อแม่เด้อ สาธุ ยกพาเข้า ยกพาเข้า พาเข้า ยกมาพี้ ลุกขึ้น ลุกขึ้น พ่อนะยาย พ่อ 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 ยาย พ่อ พ่อ มันเศร้าตี้ ตี้สั่นดูโหด อายังโข ทักขิณา อิทโน ญาตโย โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย กินข้าวแล้วไปขานไปเกิด เฮือนซานบ้านซอง ไฮ่นาตะกร้า ลูกหลานบ้านเมืองบ่ต้องเป็นห่วง เมื่อไปแล้ว อนุพรให้หวานอยู่เมืองผู้เมืองคน ทำมาค้าขึ้น มีโชคมีชัย อยู่เย็นเป็นสุข อายังโข ทักขิณา อิทโน ญาตานัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอผลทานส่วนนี้จงเสด็จแก่คุณแม่หอม จังอินทร์ด้วยเทอญ ว้าย ไปตีดู พ่อหลายยายพ่อ พ่อ พ่อกับตี ตีแต่ตอนขึ้นกับตอนลงกับพ่อ เอาถวายกัณฑ์เทศน์ เอาโยนถวายกัณฑ์เทศน์ นี่กัณฑ์เทศน์